สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบ แล้วอยากได้สรุปเนื้อหาศาสนาอิสลาม แบบเน้นๆ กระชับ เข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาเจาะลึกแก่นสำคัญไปพร้อมๆ กันเลยครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะคะ เราจะไล่ดูกันไปทีละประเด็นเลย มีทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน เริ่มจากพื้นฐานความเชื่อและการปฏิบัติ จากนั้นไปดูกันที่หัวใจสำคัญคือท่านศาสดา และแนวทางสายกลาง ต่อด้วยเรื่องประวัติศาสตร์การเติบโตที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็มาทำความเข้าใจเรื่องบทบาทของผู้หญิงในสังคมอิสลาม และปิดท้ายด้วยการไปสำรวจความหลากหลายในโลกมุสลิมปัจจุบันกันครับ โอเคครับ หัวข้อแรกเรามาเริ่มกันที่รากฐานที่สำคัญที่สุดเลยดีกว่า เปรียบไปก็เหมือนกับเสาหลักของบ้านเลยนะครับ นั่นก็คือความเชื่อที่อยู่ในใจของชาวมุสลิมคืออะไร และความเชื่อนั้นน่ะมันแสดงออกมาผ่านการปฏิบัติในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง ครับ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความเชื่อหรือที่เรียกกันว่า หลักศรัทธา หก ประการ อันนี้เปรียบเหมือนกับเป็นแกนหลักทางความคิดของศาสนาอิสลามเลยนะคะ ก็จะมีการศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียว ศรัทธาในเทวทูต หรือมาลาอิกะห์ศรัทธาในคัมภีร์ต่างๆ ในบรรดาศาสนาทูต แล้วก็เรื่องของวันพิพากษา และสุดท้ายคือศรัทธาในการกำหนดสภาวะการของพระเจ้า ทั้งหมดนี้แหละครับ คือสิ่งที่หล่อหลอมมุมมองต่อโลกของชาวมุสลิม พอมีความเชื่อในใจแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะแสดงออกมาเป็นการปฏิบัติภายนอก ซึ่งก็คือหลักปฏิบัติ ห้า ประการนั่นเอง มีอะไรบ้าง ก็จะมีการปฏิญาณตน การละหมาด การบริจาคหรือสกาด การถือศีลอดช่วงเดือนรอมฎอน และสุดท้ายคือการไปทำพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะสำหรับคนที่มีความพร้อมนะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนศาสนกิจสำคัญ ที่เชื่อมมุสลิมทั่วโลกไว้ด้วยกัน เอาล่ะ พอเราเข้าใจเรื่องความเชื่อกับการปฏิบัติแล้ว หัวข้อต่อไป เราจะมาทำความรู้จักกับบุคคลที่ถือว่าเป็นศูนย์กลาง และเป็นแบบอย่างที่สำคัญที่สุดของศาสนาอิสลามกัน ก็คือศาสดามูฮัมหมัดนั่นเอง รวมถึงแนวคิดหลักๆ ที่ท่านได้วางเอาไว้ด้วยครับ ครับ แนวคิดหลักที่ว่านี้ก็คืออัลวาซะติยะ หรือถ้าแปลตรงๆเลยก็คือ ทางสายกลางนั่นเอง แนวคิดนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือการหาความสมดุลในทุกๆ เรื่องของชีวิตเลย คือไม่ใช่ว่าจะเคร่งศาสนาอย่างเดียวจนไม่ทำงาน หรือทำงานอย่างเดียวจนลืมเรื่องศาสนาไปเลย แต่คือการหาจุดที่พอดี ไม่สุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่ง และตัวของศาสดามูฮัมหมัดเองเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของหลักการนี้เลยค่ะ มีคำกล่าวหนึ่งที่ท่านเคยพูดกับผู้ติดตามเอาไว้ คือท่านเตือนว่าอย่ามายกย่องท่านจนเกินไป ท่านบอกว่าท่านก็เป็นแค่บ่าวคนหนึ่ง ให้เรียกท่านว่าบ่าวของอัลเลาะห์และศาสนทูตของพระองค์ก็พอ ซึ่งตรงนี้มันชัดมากเลยนะคะว่าท่านเน้นย้ำความเป็นคนธรรมดาของตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้คนหลงไปในทางที่มันสุดโต่ง นี่แหละครับคือหัวใจของทางสายกลางจริง ๆ เอาละครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ศาสนาที่เริ่มจากกลุ่มคนเล็กๆ กลางทะเลทรายเนี่ย มันขยายตัวจนกลายเป็นศาสนาที่มีคนนับถือทั่วโลกได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาย้อนรอยเส้นทางประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ โห แล้วการขยายตัวในช่วงแรกนี้ต้องบอกว่าเร็วมากๆเลยนะครับ ถ้าดูตามไทม์ไลน์จะเห็นว่ามันมี สาม ช่วงสำคัญสำคัญเลย เริ่มจากยุคของท่านศาสดาเอง ที่รวมดินแดนอาหรับให้เป็นปึกแผ่น พอยุคต่อมาคือยุคคอลิฟะรอชิดีน โอ้โห อันนี้ขยายอาณาเขตออกไปกว้างมาก แล้วก็มาต่อในยุคราชวงศ์อุมัยยะห์ที่ทำให้อิสลามไปไกลถึงยุโรปแล้วก็เอเชียกลางเลยทีเดียวครับ แล้วทั้งหมดนั่นแหละครับที่นำมาสู่ภาพที่เราเห็นกันทุกวันนี้ คืออิสลามกลายเป็นศาสนาสากลที่มีคนนับถือ ดูตัวเลขสิครับ มากกว่า พันห้าร้อย ล้านคน ซึ่งเป็นตัวเลขที่โอ้โห มันแสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพใหญ่ของการเติบโตแล้ว ลองมาเจาะลึกกันดูอีกนิดดีกว่า ว่าแล้วความเชื่อพวกนี้มันส่งผลกับโครงสร้างสังคมยังไง ซึ่งประเด็นหนึ่งที่สำคัญมาก แล้วก็มักจะมีคนพูดถึงกันบ่อยๆเลย ก็คือเรื่องบทบาทของผู้หญิงในศาสนาอิสลามครับ ถ้าเรามาดูในรายละเอียดกันนะคะ จะเห็นว่าอิสลามเนี่ยเขากำหนดทั้งสิทธิแล้วก็หน้าที่ของผู้หญิงไว้ค่อนข้างชัดเจนในหลาย ๆ ด้านเลย อย่างเรื่องในครอบครัว ผู้หญิงมีสิทธิ์ได้สินสอดที่เรียกว่ามหาหรือเป็นของตัวเองเลยนะ มีสิทธิ์ในมรดก หรือแม้กระทั่งสามารถเป็นฝ่ายขอหย่าได้ด้วย ส่วนเรื่องการทำงานก็สามารถทำงานหาเงินได้ แล้วก็มีสิทธิ์ในทรัพย์สินของตัวเองเต็มที่ และในด้านสังคม ก็มีสิทธิ์ที่จะเรียนหนังสือ มีส่วนร่วมในชุมชน ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าบทบาทของผู้หญิงในสังคมอิสลามจริง ๆ แล้ว มีหลากหลายมิติมากเลยครับ โอเคครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาดูกันว่า ศาสนาที่เป็นสากลขนาดนี้เนี่ย เวลาไปอยู่ในแต่ละที่ทั่วโลก มันมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วความหลากหลายในโลกอิสลามเอง มันมีอะไรบ้าง มันก็เลยเกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาครับว่า เออ พอคนนับถือมันกระจายไปทั่วโลกขนาดนี้แล้วเนี่ย อิสลามที่อินโดนีเซียกับอิสลามที่โมร็อกโก มันจะเหมือนกันเป๊ะๆได้หรือเปล่า หรือว่ามันมีรูปแบบแค่แบบเดียว ตายตัวไม่เปลี่ยนแปลงเลย และคำตอบก็คือไม่เหมือนครับ อันนี้อาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วภูมิภาคที่มีมุสลิมเยอะที่สุดในโลกเนี่ยไม่ใช่ตะวันออกกลางที่เราคิดกัน แต่กลับเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเรานี่เอง มีคนนับถือตั้งประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านคนน่ะ แค่นี้ก็เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าโลกอิสลามเนี่ยมันหลากหลายทางภูมิศาสตร์ขนาดไหน ทีนี้ถ้ามองลึกลงไปในตัวศาสนาเองนะคะ ความหลากหลายที่ชัดที่สุดเลย และเป็นเรื่องที่ต้องรู้ไว้เลยสำหรับการสอบก็คือ การแบ่งเป็นนิกายซุนนีกับชีอะห์จุดเริ่มต้นของทั้งสองนิกายนี้มาจากความเห็นที่ไม่ตรงกัน เรื่องว่าใครควรจะเป็นผู้นำต่อจากท่านศาสดา คือเป็นประเด็นทางการเมืองมาก่อนเลยแหละ แล้วไอ้ความเห็นต่างตรงนี้แหละครับที่มันค่อยๆ พัฒนา จนกลายเป็นความแตกต่างในรายละเอียดความเชื่อและการปฏิบัติบางอย่าง ซึ่งก็ยังเป็นเรื่องสำคัญในโลกมุสลิมมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับ สรุปแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญที่เราเห็นกันวันนี้ก็คือ อิสลามเนี่ยมันมีทั้งความเป็นหนึ่งเดียว คือมีแก่นความเชื่อหลักที่เหมือนกันทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความหลากหลายสูงมาก ทั้งในแง่การปฏิบัติและวัฒนธรรม ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่น่าคิดเอาไว้ค่ะว่า อะไรกันแน่ที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ศาสนานี้ สามารถเป็นหนึ่งเดียว ท่ามกลางความหลากหลายที่มีอยู่มหาศาลได้ หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับการเตรียมตัวสอบของทุกคนนะครับ สวัสดีค่ะ